เดินทางไป เบตงมาครับ ไปกับครอบครัวของแตงวัน นะครับก็พี่ๆน้องๆเขาทั้งนั้นนะครับ ก็มีแตงวันมีพร มีน้องไก่มีบอส มีน้องเล็กมีเอก มีนันนีน แล้วก็มีตาวาที่เป็นสมาชิกสมทบสมทบมาหลายปีแล้วครับ รอบนี้ผมกับน้องวันก็ เป็นขาพลอยไปด้วยนะครับ ไปเบตงรอบนี้ก็ถือว่าสนุกอะครับนะครับถือว่าสนุกมาก แล้วก็ ก็เลยทำคลิปมา ให้ชื่อว่าเดือนสิบ Trip go to BETONG ครับ เดินทางไปเบตงครับ เนี่ยเบตงก็ มาแล้วก็หลายรอบแล้วรอบนี้ก็ไม่รู้ว่า จะทำคลิปแบบไหน เอาเป็นว่าพาพรรคพวกเที่ยว แล้วก็จะเป็นคลิปที่ให้ ตาวาพาเที่ยวครับตาวาคือสุวารินแสงจง เป็นคนป่าบอนต่ำ นะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ เช้าเช้านี้นะ
ชาวทีไหนเทพา
เทพาเทพา
นี่ครับตาวาตาวาพาเที่ยว พาพาเที่ยวเบตงนะรอบนี้นะ
พาเที่ยวเบตงพาเที่ยวเบตง
แล้วว่าไปได้มั้งเดี๋ยวคอยติดตามกัน
ไปติดตามกันเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้ห้าห้านชาวที่เทพากินก้อนครับ มายุรีศรีนาม มาต้อนรับ กำลังเปิดหม้อข้าวแกงที่เทพาครับแตงครับสมาชิก เดินทางมาจากพะเยา นี่ หาไก่ทอดกินกัน ไก่ทอดเจ๊เข่งเทพา ยังไม่เปิด เรามาเช้ามาก นอนไปหาไก่ทอดฝั่งนู้นก่อน มาหาโรตีกินที่เทพา ต่อไปไปไหน
เป้าหมายต่อไปก็มุ่งเบตง
อืม
แวะไปเรื่อยๆเอ่อเก็บเช็คอินเช็คอินเก็บปลายทางไปเรื่อยๆ
แวะไปเรื่อยๆระหว่างทางเก็บเก็บรายทางก่อนใช่ไหม นี่หัวหน้าคณะทัวร์เราครับตาวาพาทัวร์
กาแฟก็อร่อยนะครับที่ สถานีรถไฟเทพา
อืม
อาหารเช้า ของพวกลูกทีมนำเที่ยวกัน
ครับนี่ ตาลครับโชเฟอร์ นี่ครับวันครับ
วันกับพี่แตง
มาจากพะเยา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะยืนยืนก่อนนะ
แอะ ซื้อไก่เจ๊เข่งให้อีกอ่า นะครับ ตอนนี้ก็ของฝากเต็มแล้ว เจ้านี้ดังมากไก่ทอดเทพาดังนะ
ยังค่ะ
คงคงเตือนดังว่าเผื่อนใช่ไหม
ยาย
นี่แหละครับ ไก่ทอดเจ๊เข่งเทพา
แกงเขียวหวาน
กับแกงเขียวหวานมันต้องกินคู่กันใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อทอดทั่วเช้าทุกวันใช่ไหมนี่
ค่ะ
เอ่อใครมาเทพานะครับต้องไม่พลาดไก่ทอดเทพา ต้องกินกับแกงเขียวหวานอ่านะครับ
ยาย แกงเขียวหวาน
อืม
ด้วยค่ะใช้ใช้แกงเขียวหวานเลยค่ะ
ครับครับครับนี่นี่มีแกงเขียวหวานปลอมเลย
ทอดอร่อยต้องเจ๊เข่ง
ครับ ถ่ายรูปกับเจ้าดังครับ
ไก่ทอดอร่อยต้องเจ๊เข่ง
เออโอเคโอเค
สถานีรถไฟเทพา
ตอนนี้ก็มาจอดอยู่ที่ศิลาคาเฟ่นะครับทานโตนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่นักเดินทางมักจะแวะ พักกัน
ศิลาแล้วนะครับ หุบเขาอยู่ในหุบเขานะครับ
อืม
ฝั่งโน้นดูหมอกสิ
อื
โน่น
ม นี่พรุ่งนี้เราค่อยไปอายาเวงกัน
จะเวงกันนู่นมีสตอด้วยมีสตอด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่าไปสำรวจราคากาแฟกันก่อน ศิลาครับ มาถึงก็ถ่ายรูปกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณบุญรังเลยเดี๋ยวก็จะได้ลง
มาแวะที่ศิลาก็เจอกะพอดี
ค่ะ ไม่ค่ะ
เปิดมานานได้ยังครับกะ
ฝากร้าน เปิดมาประมาณสิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือนเป็นไงผลตอบรับจากลูกค้า
ค่ะ ผลตอบรับรู้สึกว่าโอเคมากนักท่องเที่ยวทุกคนก็จะแวะมาที่ศิลา
อืม อยู่ในหุบเขาสวยงามนะ
ก่อนจะไป BETONG ค่ะ
อืมอืม
แวะมาถ่ายรูปนะคะสถานที่สวย
คือทำที่นี่คือใจชอบอะนะใจชอบจริงๆใจชอบใจชอบคาเฟ่เป็นคนที่กินกาแฟ
อืม คือเป็นคนที่ชอบกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกทำร้านกาแฟให้นักเดินทางได้แวะกัน
กาแฟ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เริ่มติดนิสัยที่นาย
เป็นไงบ้างครับมาจากพะเยามาเจอโค้ง BETONG
พอๆกันเลยเมา เมาอย่างเดียวครับ
อืม นี่เรามาที่สะพานโต๊ะกุแซนะครับ ซึ่งเป็นสะพานข้าม ทะเลสาบฮาลาบาลานะครับ นน มุมข้างบนครับ นี่มุมจากข้างบน คือสมัยก่อนถ้าไม่มีสะพานนี้ต้องขับรถอ้อม พอสร้างสะพานมันก็ ร่นระยะเวลาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ถ้ามาเบตงนะครับยังไงก็ต้องแวะสะพานนี้นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องผ่านนะครับแล้วก็มาที่จุดชมวิว แล้วก็แวะถ่ายรูปกันนะครับ พอมาถึงกมสี่นะครับลูกทัวร์บอกว่าจอดจอดจอดจะกินเฉาก๊วย เดี๋ยวมาไม่ถึงใช่ไหม อ่า ต้องกินเฉาก๊วยกมสี่ มากินวุ้นดำครับวุ้นดำ เออบ้านเราเรียกวุ้นดำ อืม
วุ้นดำวุ้นดำวุ้น
ครับไปเลยครับรีบไปรีบไปเดี๋ยวร้านปิด นะครับมาเบตงนะครับเฉาก๊วยกมสี่นี่ไม่อยากให้พลาดกัน คนเยอะครับร้านดั้งเดิมร้านแรกเลยครับ ร้านนี้ นี่แวะมาร้านเฉาก๊วยนะครับอยากกินขนมถ้วย โบราณ ก็ดูแปลกดี
ด้วยมานี่ไง
ต้องใส่
เอาแบบนี้เลย
ต้องต้องต้องเติมเครื่องเคียงด้วย
เนี่ยกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ค่ะ แล้วก็นี้เป็นน้ำมันซีอิ๊วอะไรสักอย่าง
ซีอิ๊วดำ
ลองไหม
น่าจะเป็นซีอิ๊วดำเบตง อ่านี่ครับมาแล้วครับเฉาก๊วยครับ เอาเลยครับแดงครับ
พี่แบงค์ ไว้ก่อน
อืม อ่ากินแล้วยัง <laughs>
อันนี้ขนมเปียกปูน
อ๋อขนมเปียกปูนเหรออืม
ขนมเปียกปูนครับ
อืม
ขนมขนมเปียกปูน
อ๋ออืม
ใส่เยอะหน่อยใส่เยอะหน่อย
ใส่ใส่ใส่
ขอลอง แล้วเรายัง
อ๋อใส่อย่างนี้เลยครับนี่เจ้าเจ้าของร้านใส่ให้เลย
ไหนใส่แบบไหน
นี่ครับเป็นขนมถ้วยที่ที่ใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำอ่ะอืม
พี่ผู้หญิง
กับกระเทียมเจียว นี่นี่ใส่อย่างนี้เลย
ตรงไปเลยใช่ไหม
กระเทียมเจียว
อ๋ออ๋อลอดอุโมงค์ด้วยใช่ไหมอ๋อลอดอุโมงค์ไหม เขาไม่ลอด โอ้ในเมืองมัน เออ
เราอาจจะชอบไม่ด้วยเราว่าร้อนแต่อันนี้เราว่าไม่ร้อน
ใช้ฝั่งโกนเออเอาขวานมาตอก เห็นไหม คว้านอย่างนี้แล้วก็มาตัดอืม แนะนำของคุณ
ก็เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วครับ
อุโมงค์ปิยมิตรครับ
อ๋อ เดินไป
ลูกทัวร์มาเที่ยวอุโมงค์ปิยมิตรนะครับฝนตกพรำๆนี้นะครับไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
อืม ครับ
หันหน้ามาหน่อยครับ
เร็วเร็วเร็วครับ เดินกันเดินกัน ยังไม่เดินจริงเลยตอนนี้เหนื่อยแล้ว นี่ครับ ผู้นำทาง ที่ดูตอนหลัง มาถึงอุโมงค์ปิยมิตรหนึ่งก็ ฝนตกพอดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดินเข้าข้างในก็ไม่เปียกฝนแล้วครับ เพราะว่าเราเดินลอดอุโมงค์เข้าไป ภาพเส้นทางอุโมงค์ปิยมิตรนะครับ ถ้าใครมาที่เบตงเนี่ย ไม่มาเดินไม่มาลอด ไม่มาชม อุโมงค์ปิยมิตรนี่ก็ถือว่า มาไม่ถึงจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือเป็น ที่ท่องเที่ยวหลัก ของ เบตงครับ ตั๋วเข้าอุโมงค์ครับ
ต่อเข้าอุโมงค์ครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาพิสิทธิ์ วัน
สองคนนะอ๋อโอเคเอาไปแล้ว
ไอ้ไอ้รั่วไปแล้ว
อืม
พี่แตง
แบ่งนั้นกับแบ่งออมสิน
ครับ
ครบโอเคไป
แบ่ง ธกสอย่างนี้
เข้าอุโมงค์แล้วครับ ไปเลยครับ เข้าอุโมงค์กันแล้วนะครับ เดินเข้าไปนะครับ ระยะหนึ่งกิโลครับ นะครับ มีทางทะลุออกได้หลายทางด้วยกันครับ ตอนนี้ก็เป็นช่องเดินขึ้นข้างบนครับ รู้สึกจะมีเสียงหอบกันนะครับ อ๋อ เราก็มาเจอทางออกครับ เรารอดแล้วครับ เจอทางออกแล้ว เป็นไงบ้างครับคนข้างล่าง
สบายดี
ยังสบายอยู่ใช่ไหม
สบายดี สบายดี
หายไปด้วย นะครับพักโอเค
แตง มาอุโมงค์ปิยมิตร
โอ้ทั้งสนุกทั้งมันลุยขึ้นลง สามสี่อุโมงค์
อืมแล้วนี่อะไรมาถืออะไรมา
อันนี้คือสมุนไพรหายากครับ
สรรพคุณเป็นยังไงบ้าง
สรรพคุณแก้ลม เบื้องสูง
เรียกว่าอะไรนะ
กวาน
อ๋ออันนี้เป็นลูกของมันเหรอ
นี่ลูกนี่ลูกกวานหายาก
อ๋อเออเออเออ แล้วจะต้องเอาไปต้มหรือเอาไปทำให้แห้งหรือยังไง
อันนี้ทำแห้งบด บดเป็นผง
อ๋อเออเออเออ
นี่ดอกดาหลาบิดนะ
ไม่ใช่กวาน
เอากะวานนะ
เจอมาเมื่อไหร่อะ
ตอนแรกผมคิดว่าคล้ายๆดาหลาวะ แวะมาหาอาหารเที่ยงกินที่ร้านปลานิลสายน้ำไหลนะครับร้านโกงิวนะครับครับ ตาวาก็ ทำหน้าที่ถ่ายรูปตามปกติ อ๋อกินกันครับกินกันครับ มีไข่เจียวด้วยครับ ไปกันครับที่บ่อน้ำพุร้อน
แต่ทีนี้มันไม่มีกินกรรมฐานเนาะ
จะสุกไหม
ทีนี้เป็นบ่อน้ำร้อน ลุ้นกัน
ลุ้นกันต่อไป นี่ครับ บ่อน้ำพุร้อน BETONG เช้าวันที่สองที่ BETONG นะครับ นี่ เช้านี้ก็ มีโปรแกรมเดินทางกันต่อ จะไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวติดตามกันครับ นี่มา BETONG จะต้องไม่พลาดป้ายนี้นะครับก่อนเข้าตัวเมือง BETONG อ่าโอเค BETONG ยินดีต้อนรับ สู่ BETONG แวะมาเฉาก๊วยกมสี่ ก่อนเดินทางออกจาก BETONG ก็แวะซื้อกันอีก นะครับ วุ้นดำครับวุ้นดำ เฉาก๊วย BETONG อ่านะครับ ทุเรียน BETONG ใช่ไหมเนี่ยอ่าทุเรียนกวน
หมอนทองหมอนทองกับอะไรนะคะ
อืม
พวงมณี
พวงมณีไม่มีแป้ง
อ๋อหมอนทองกับพวงมณีไม่มีแป้งเลยค่ะ
ไม่มีแป้งครับ
ทุเรียนล้วน
เออนะครับเป็นของฝากนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือ นอกเหนือจากวุ้นดำเฉาก๊วยแล้วก็คือ มีข้าวปั้นนะครับเป็นขนมถ้วยโบราณกมสี่ อ่านให้ฟังดีกว่าขนมหวานของชาวจีนฮักก้า ขนมที่ต้องใช้ไม้ไผ่ตัด เนื้อสัมผัสหนึบหนับ ราดด้วยกระเทียมเจียวและ ซีอิ๊วหวาน รสชาติหวานมันเค็มอร่อยอร่อยจริงๆครับร้านนี้แหละครับเป็นร้านดั้งเดิมอ่า เจ้าดั้งเดิมกันเลยทีเดียวนะครับ ของเฉาก๊วยกมสี่ BETONG นะครับ ดูป้ายนี้ไว้นะครับ เฉาก๊วย BETONG วุ้นดำนะครับกมสี่เจ้าแรกบ้านไม้ดั้งเดิมอ่านะครับ นี่ มีเรื่องราวมีภาพเจ้าของเดิมนะครับอ่าแต่แต่ตอนนี้ลูกหลานเขาก็ สืบทอดกันนะครับ นี่ครับ คณะเราก็บรรทุกของเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ตรงชุมชนกมสี่นะครับ นี่ซื้ออะไรอีกส้มนะครับส้ม มาเปิดร้านกันเลยทีเดียว ส้ม BETONG นี่ อร่อยครับ อ่า ดูครับกำลังก้มเลือกส้มกันอยู่
คนคนเลือกไปไหนแล้วอ่ะ
อ่า
เลือกให้สวยอ่ะ ร้านเนี่ยมาล่ะมาให้น้องนู่นล่ะ
ส้มครับส้ม BETONG ครับส้ม BETONG อร่อยครับ อืม นี่
โอเค
เป็นส้มลูกใหญ่นะครับ
ใส่มาเลยค่ะ ได้ก็เอาเลย
นะครับ มา BETONG นอกจากเฉาก๊วยแล้วต้องส้มแล้วครับอ่าแวะที่กมสี่นะครับอ่า เอาเลือกกันไปเลือกกันไปหยิบกันไปสกายวอล์กอัยเวงนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ามากี่คนก็ ขอถุงใส่รองเท้าสวมไปเลย สวมทับไปเลยนะครับไม่ต้องถอดรองเท้า
สวนไปเลย
เพราะว่าพื้นกระจกเนี่ย เดินตีนเปล่าก็ไม่ได้ ใส่รองเท้าก็ไม่ได้นะครับต้องใส่ถุงอย่างนี้แหละมาอยู่ที่อัยเวงครับทะเลหมอก
โอ้ยแดด
มาสายหน่อย นะครับแดดจ้ามากคือแดดมันก็ ส่องมาตรง หน้าพอดี แต่ว่าก็มองเห็นอยู่ครับมันเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศแต่ว่าหมอกก็ยังเยอะอยู่ครับ นะครับอีกบรรยากาศหนึ่ง นะครับ โน่นมองไปข้างล่างตอนนี้เราอยู่ชั้นบน มาที่นี่ต้องไม่พลาดทะเลหมอกครับ แล้วครับสถานีสามสอง บัง กินชาร้อนดิ
ครับผม
เนี่ยมีอาหารหลากหลายจริงๆแบบที่บังว่า มีโจ๊กด้วยมีตามสั่งด้วย ครบถ้วนร้านกว้างขวางอยู่ เอามาจากกมสี่มากินที่
ว่าเลย
กมสามสอง
ว่าเอ๊ะทีนี้มันมีใคร
นี่มันอร่อยจริงๆ
มีโจ๊กมีอะไรแบบนั้นมีโจ๊กก็ยัง
ใส่เสื้อรามกันมาเลย เป็นไงบ้างครับทะเลหมอกร้อนไหม อืมก็สวยนี่เรามาช้าไปนิดนึง อืม
ทั้งสวยทั้งเสียว
ถ้าช้ากว่านี้จะสวยกว่านี้แต่ว่า มันก็ต้องอย่างนี้แหละอืม แต่วันนี้ แสงอาทิตย์มาขึ้นตรงหัวสกายวอล์กพอดีมันเลยสองหน้าอืม
กาแฟร้อนหนึ่ง
ครับครับสั่งกันครับสั่งกัน อาหารอร่อยไหม
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ไม่ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังครับของอิสลามอร่อยทุกอย่างครับ
เอออร่อยจริงๆเออ เป็นไงแม่แตงอร่อยใช่ไหม
อร่อยนะ
อร่อยนะ เออนี่มาเจอน้องทีม ศิลปินเบตงท้องถิ่นทีม street art นะครับ เป็นไงบ้างอาหาร
โอเคอร่อยมากค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
มาสถานีสามสองอาหารหลากหลายมาก โอเคโอเคออกไปบังเดินทางต่อ วัดวังไซนี่มาเยี่ยมพี่หลวงครับ
นะพี่หลวงนะ
มาเยี่ยมเยียนกันตามปกติ นี่ครับ ทีมพายเยาก็ ผสมกับป่าบอนตำ
โอเคค่ะ
มาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ร้านเจ๊กิ้ว
อ่า
ร้านเจ๊กิ้วก๋วยเตี๋ยวอร่อยหมูกรอบอร่อยหมูแดงหมูกรอบ
นี่หนึ่งหนึ่งที่วัดวังไทรเขาแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อย
นะ ร้านนี้อร่อย
อืม
ถ้าผ่านไปผ่านมาเบตงก็มาแวะได้นะครับ
เดินทางเข้ามาเบตง
อ่าเลย
ก่อนไปอายเวงแวะจอดก่อน
แวะจอดก่อน
อืม
อยู่ติดริมถนนเลย
อ่าเดี๋ยวไปดูแม่ครัวทำก่อน
โอเค
แม่ครัวหรือแม่ค้า
ไม่ ไม่ช้าไม่ช้า
อ๋อนี่ครับ
เรียกแค่นี้
นี่กำลังทำอาหารอยู่ มีบะหมี่นู่นนี่นั่น ที่นั่งพร้อมนะครับในร้านแวะจอดกันได้ กินกันก่อนครับก่อนเดินทางต่อ
เราเดินทางต่อนะครับ คืนนี้เราก็จะเดินสงขลากัน
ก็เป็นขาขากลับแล้ว
ขากลับแล้วครับ ขากลับแล้ว
อืม
น่าจะดำๆกันหน่อยเพราะว่าเที่ยวกันมาเหนื่อย
เออก็ไม่ได้ทาครีมหลายวัน
<laughs>
<laughs>
เนี่ย
ปิดทริปการเดินทางบนเส้นทางเบตงรอบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมทางทุกคนนะครับที่ ทำให้การเดินทางครั้งนี้ถือว่ามีความสุขครับ เนี่ย ครั้งหน้าจะไปที่ไหนยังไง เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีก แต่ก็ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจผมก็หยิบมาบอกเล่ากันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับรถมาแล้วครับกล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 ับ นี่จากทะเบียนพัทลุงเป็นเบตงแล้วครับ